สวัสดีค่ะ เชอรี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่คาซ่าบางใหญ่ค่ะ ชั้น 20 ห้องขนาด 22 ตารางเมตรค่ะ ห้องตามนี้นะคะ เข้ามาด้านใน ทางขวามือจะเป็นห้องน้ำค่ะ อ่างล้างหน้าตรงนี้ กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ค่ะ โถสุขภัณฑ์ เข้ามาฝั่งตรงข้ามจะมีตู้เย็น2ชั้น เตา built-in ให้ค่ะ ไม่มีเครื่องซักผ้านะคะ ไมโครเวฟค่ะ ที่เก็บของ โต๊ะทานอาหาร built-in ให้ตรงที่วางทีวีนะคะ ชั้นวางทีวี แอร์1ตัว มิซูบิชิ ผ้าม่านเป็นแบบ2ชั้นนะคะ วิวตามนี้ค่ะ เตียงนอนขนาด 5 ฟุตนะคะ ทำ built-in เสร็จให้เรียบร้อย ตู้เสื้อผ้าค่ะ ค่ะ ตามนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @Condothai 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อ Condothai โทรศัพท์ 081-755-4553 Line @Condothai Facebook @condothai.co.th.